WARATTAPOB PODCAST EP ที่ 156 วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าอยากหาเงินเก่งๆ ต้องทำอย่างไร ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากได้รายได้เพิ่มนะครับแล้วก็อยากจะขยายยอดขายของธุรกิจตัวเองพวกนี้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งบางคนที่เป็นพนักงานประจำก็อยากจะได้รายได้เสริมหรือว่าทำอาชีพเสริมพวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยครับก็คือถ้าทำไปโดยแบบไม่รู้นะครับก็หมายความว่าทำไปแล้วมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองนะครับผมเองก็ทำอยู่นะฮะผมก็มาแชร์ให้มันเป็น 6 ขั้นตอนนะครับง่ายๆที่จะทำให้คุณ หาเงินได้เก่งมากขึ้นนะครับอันแรกก็คือสำคัญที่สุดด้วยแหละผมเลยเอามาเป็นอันแรกเลยนะจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอเลยครับโดยเฉพาะนะฮะเรียนรู้ด้านการตลาดและการขายใหม่ๆเสมอครับเพราะว่าการตลาดและการขายเนี่ยมันเป็นหัวใจ ของการหาเงิน นะครับเพราะฉะนั้นอยากหาเงินเก่งเนี่ยถ้าคุณทำการตลาดหรือว่าการขายไม่เก่งเนี่ยแน่นอนครับว่า มันก็จะหาเงินได้น้อยหรือบางทีคุณก็จะหาเงินไม่ได้เลยนั่นเองนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่ต้องหรอกนะเราแค่ทำสินค้าดีๆนะฮะหรือว่าถ้าเป็นงานบริการก็คือเราบริการลูกค้าเนี่ยชุดแรกๆหรือว่าที่ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจบริการดีๆเดี๋ยวเขาก็บอกต่อเอง นะไอ้บอกต่อเนี่ยมันแป๊บเดียวเองแหละนะครับเช่นจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็น10คือแค่เวลาแค่ไม่นานอาจจะสักปี2ปีก็มีลูกค้าประจำแบบหลายร้อยหรือว่าหลายพันคนแล้ว คือมันมีปัญหามากเลยนะครับสำหรับ การคิดแบบนี้เพราะอะไรฮะเพราะผมเองผ่านมาหมดแล้วนะฮะเรื่องที่ว่าเอ้ยทำสินค้าดีๆเดี๋ยวเขาบอกต่อเพราะว่าการบอกต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันถูกที่สุดถูกไหมฮะเพราะมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอ่ะเราเน้นไปที่การทำสินค้าผมอยากบอกอย่างนี้ครับว่ามันทำแบบนี้ก็ได้นะไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะฮะแต่ว่าคุณจะต้องทำสินค้าที่มันเกิด Impact หรือว่าเกิดผลกระทบแก่คนในหมู่กว้างมากๆอยู่แล้วอะนะฮะเช่นให้คุณสังเกตฮะห้างเนี่ยจะเห็นเยอะที่สุดเลยนะครับห้างหรือว่า โครงการอะไรก็ตามที่แบบว่าเปิดในจังหวัดของคุณนะเปิดในจังหวัดของคุณแล้วมันใหญ่ๆนะครับหรือว่าคุณอยู่กรุงเทพนี่ก็คือมันจะมีอะไรไม่รู้มาเปิดใหม่แถวๆเนี้ยนะฮะเมื่อมีอะไรเปิดใหม่แล้วมันใหญ่มากพอผมต้องบอกว่าใหญ่มากพอนะถ้าเล็กๆมันก็ไม่ได้พอมันใหญ่มากพอ เปรียบแล้วมันเหมือนอะไรฮะอย่างสมมติว่าคุณอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่ในสังคมของคุณเช่นอยู่ในชมรมอะไรก็แล้วแต่นะครับมีคนอยู่สัก100 คนแล้วก็ตัวเล็กๆกันหมดนะฮะอยู่ดีๆมีคนเดินมาคนหนึ่งนะครับเป็นนักบาสนะฮะนักบาสที่ มีตัวใหญ่ๆหน่อยนักบาสสูงสัก2เมตรกว่านะครับ2เมตรกว่าแล้วก็ตัวล่ำๆนะพวกที่หนัก100กว่าสูง2เมตรกว่าอย่างเงี้ย เดินมาคุณมองไหมล่ะเขาไม่ส่งเสียงนะและเขาไม่ได้เป็นคนดังด้วยนะฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่สายตากำลังมองไปด้านนั้นอยู่แล้วจะต้องมองทุกคน 100% เต็มต้องมองหมดนี่ฮะผมกำลังจะบอกว่า โครงการที่มันใหญ่ๆมันคือการทำการตลาดไปในตัวนะครับคือมันแทบจะไม่ต้องโฆษณาอะไรเลยก็ได้นะฮะทีเนี้ยอันนี้คือออฟไลน์ถูกไหมฮะผมลองมาพูดถึงออนไลน์นะครับเหมือนพวก Google ครับ Google โฆษณาไหมฮะไม่ต้องโฆษณาเพราะว่าคนต้องเข้าไปใช้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าSearch Engine เนี่ยนะครับที่คล้ายๆ Google นี่จะมีอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่ายี่ห้ออื่นๆแบรนด์อื่นๆเนี่ยคือคนแทบจะไม่รู้จักมีคนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นที่เท่านั้นที่รู้จักคืออะไรก็ไป Google ไปหมดคือมันเป็น Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นก็คือเขาแทบจะไม่ต้องโฆษณาอะไรสักอย่างเลย คนก็ใช้อยู่แล้วดังนั้น ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณทำเฉพาะสินค้าหรือบริการของคุณก็ได้โดยไม่ต้องทำการตลาดอะไร เพราะสินค้าและบริการของคุณนั้นจะโปรโมทมันด้วยตัวของตัวเองพอเข้าใจไหมฮะ ห้างใหญ่ๆมันใหญ่ขนาดเนี้ยคนก็จะเห็นหรือว่าที่กรุงเทพเนี่ยคนเห็นเป็นแสนหรือว่าหลายแสนคนผ่านไปผ่านมานะครับแค่นี้ก็การตลาดแล้วไง นะแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เช่นเป็นสินค้าของกินเล่นนะครับที่คุณบอกว่าอร่อยสุดๆแล้วมาอร่อยจริงนะอร่อยสุดๆและอร่อยจริงแหละนะแต่ว่าเวลาที่จะให้คนบอกต่อเขาเห็นกันแค่ไม่กี่สิบคนนะครับเช่นเพื่อนสนิทคุณญาติสนิทของคุณไม่กี่สิบคน เสร็จปุ๊บแล้วมันจะไปต่อยังไงฮะถ้าเขาบอกต่อมันก็แผ่วลงไปไงคือสุดท้ายเนี่ยถ้าจะสรุปให้ก็คือถ้าคุณจะทำสินค้าโดยหวังจะให้บอกต่อ แล้วคุณจะขายได้ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่คนจะต้องเห็นเยอะคนจะต้องใช้เยอะด้วยแบบธรรมชาตินะฮะคุณก็ลองไปคิดเองว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับซึ่งบอกเลยว่ายากฮะเพราะฉะนั้นก็คือ คุณต้องศึกษาด้านการตลาดและการขายนะครับแล้วก็การตลาดและการขายเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆมาเสมอครับคุณควรศึกษาไว้ตลอดนะครับที่จริงผมเองก็พยายามบอกอยู่ตลอดด้วยในคลิป YouTube ช่องของผมนะครับรวมทั้ง TikTok ที่เป็นคลิปสั้นรวมทั้งพอดแคสต์ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ต่อมาเมื่อได้รู้สิ่งใหม่อยู่เสมอแล้วนะครับก็ไปขั้นตอนที่2ก็คืออะไรฮะ วางเป้าหมายทางการเงินสิครับถ้าเกิดคุณไม่วางเป้าหมายทางการเงินนะฮะคุณก็จะหาเงินเก่งได้ยังไงสมมติว่าคุณแค่วางว่าโอเคฉันขอเดือนเพิ่มเดือนละ 3,000 พอ นะครับเพิ่มเดือนละ 3,000 พอก็ยังดีนะ บอก 3,000 ก็บอกก็ยังดีดีกว่าไม่วางเป้าเลยแต่ไหนๆจะวางเป้าหมายแล้วก็วางเป้าหมายให้มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึงให้คุณได้พัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นไงคุณก็เลยจะเก่ง ถูกไหมฮะก็วางไปเถอะไม่มีใครว่าคุณหรอกคุณจะวางเท่าไหร่ก็วางไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็วางไปนะครับพอวางเป้าหมายทางการเงินเสร็จปุ๊บก็ไปขั้นตอนที่3นะครับก็คือ วางแผนการลงมือทำให้เป็นไปตามเป้าหมายไงนะครับเช่นบอกว่าเอ้ยอยากจะได้เงินเดือนหนึ่งเพิ่มสัก หมื่นบาท 15,000 20,000นะครับหรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณก็ต้องคิดละเอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงให้ได้เงินนั้นมานะครับทีนี้คุณก็ต้องไปประสานงานนะครับประสานงานกับอะไรไม่ใช่คนอื่นนะประสานงานกับสิ่งที่คุณเรียนรู้มาในข้อแรกขั้นตอนแรกนะเอ๊ะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเอ้ยการตลาดการขายเอ้ยตอนนี้อ๋อตอนนี้ฉันจะต้องเน้นนะฮะเน้นไปทำที่ TikTok สมมุตินะฮะฉันจะต้องไปทำที่ TikTok เพราะว่าโอ้ตอนนี้มันมีแนวโน้มนะครับมีเทรนด์ที่มาแรงมากคนไทยเข้าไปใช้มากมากขึ้นไปเรื่อยๆงั้นฉันต้องเข้าไป TikTok สมมุตินะฮะ แล้วคุณก็วางแผนเลยว่าอ้าวทีนี้ฉันจะไป TikTok ฉันจะทำอะไรบ้างนะครับฉันจะถ่ายคลิปแบบไหนฉันจะนั่งอยู่ในห้องนอนหรืออยู่ห้องครัวหรือว่าออกไปข้างนอกฉันต้องใช้อะไรบ้างยังไงนะครับแล้วฉันจะพูดอะไรบ้างกี่วันวันละกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือวางแผนลงมือทำไงไม่ต้องวางมากนะคือผมบอกเลยว่าแค่ไม่กี่วันก็เสร็จอะนะถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดเร็ววางแผนเร็วก็แค่วันเดียวก็ควรให้มันเสร็จได้แล้วนะครับพอวางแผนเสร็จปุ๊บก็ไปขั้นตอนที่4ครับก็คือนะฮะทดสอบแผนที่วางไปเมื่อกี้ไง ทดสอบแผนเลยคือทุกอย่างมันต้องทดสอบนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะครับคุณก็เริ่มทำได้เลยนะทำไปปุ๊บนะครับแล้วผมแนะนำด้วยนะไอตอนที่ทำคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรหรือว่าลงทุนอะไรที่มันแพงๆนะครับคือไม่ลงทุนได้เลยยิ่งดีเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าบางทีสิ่งที่วางแผนมานั้นน่ะพอทำจริงแล้วมันไม่ใช่คือบางทีแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือต้องเปลี่ยนแบบทั้งหมดเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณลองทดสอบดูพอทดสอบปุ๊บเอ้ยไม่ใช่ก็เปลี่ยนอ่ะหรือว่าเอ๊ะมันพอได้แฮะแต่ว่าอ๋อฉันรู้แล้วฉันจะต้องเปลี่ยนที่เหมือนผมก็เหมือนกันตอนแรกถ่าย TikTok ผมก็ถ่ายหลายที่เลยนะในบ้านหลายๆห้อง ถ่ายหลายๆห้องเสร็จไปถ่ายข้างนอกบ้านก็มีไปถ่ายแบบ อยู่ที่คล้ายๆว่าออกไปที่ไหนก็ว่างก็ถ่ายทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังๆมาอยู่ที่ห้องทำงานอย่างเดียว <laughs> เพราะอะไรฮะเพราะไม่สะดวกนะครับบางทีแบบว่าออกไปที่ร้านอาหารปุ๊บฉันอยากจะถ่ายคือจำเป็นต้องถ่ายแล้วก็คิดไม่ออกอีกแต่อยู่ในห้องทำงานเนี่ยก็คือ คิดไม่ออกก็ต้องคิดให้ออกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่นะบางคนก็แบบว่าอยู่ในห้องกรอบสี่เหลี่ยมในห้องทำงานคิดไม่ออกก็ต้องออกไปข้างนอกก็แล้วแต่แต่ก็คือตอนแรกผมทดสอบไงทดสอบไปทดสอบมาก็เลยรู้ว่าอ๋อที่จริง ผมต้องแบบนี้อะไรเงี้ยตัวเองต้องทำแบบนี้แต่คุณก็ลองทดสอบดูถ้าไม่ใช่ก็ปรับได้อันที่โอเคที่สุดแล้วคุณก็ทำจริงตามแผนนี่คือขั้นตอนต่อไปนะทดสอบเสร็จแล้วก็ทำจริงตามแผนคือทำจริงจังไปเลยนะครับพอทำไปปุ๊บก็ต้องเลยฮะทำไปทำมาก็ต้องปรับปรุงบ้างนะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนธุรกิจทุกอย่างอ่ะคุณดูสิว่าถ้าเขาไม่ปรับปรุงมันเป็นยังไง พอไม่ปรับปรุงแล้วคนก็เบื่อด้วย คือเบื่อหรือบางทีก็ รู้สึกว่ามันเก่าๆไปก็อยากได้อะไรใหม่ๆก็ไม่มาหาแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับนี่แหละครับก็คือ6ขั้นตอนนะครับพอคุณปรับปรุงเสร็จปุ๊บคุณก็เรียนรู้สิ่งใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ก็มาวางเป้าหมายใหม่ วางแผนใหม่ทดสอบที่แผนที่ตั้งไว้แล้วก็ทำจริง แล้วก็ปรับปรุงวนไปวนมาอย่างเงี้ยวนไปวนมาอย่างเงี้ยคุณก็จะหาเงินได้เก่งขึ้นโดยอัตโนมัติเองครับนะฮะยังไงถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังได้แล้วก็จะจดลงในมือถือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับจะได้เอาไป ปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณเองได้นะครับ และทีนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการตลาดและการขาย นะฮะที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับอย่าลืมนะครับหนังสือผมที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆเริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Marketing ให้คำตอบคุณเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นขายของออนไลน์การหาของมาขายออนไลน์ ขายที่ไหนได้บ้างและทำยังไงให้ทุกๆที่ขายดีนะครับหนังสือเล่มนี้ปกติ350 บาทครับแต่แจกฟรีเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งและก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจนะครับแอดไลน์ @WARATTAPOB มีแอดนำหน้าไปสอบถามกันได้ครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับ WARATTAPOB PODCAST EP ที่157ครับสวัสดีครับ